สวยงามพร้อมแล้วนะพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้วสำหรับรถเกี่ยวที่สวยที่สุดในประเทศ นี่คุยชิบหาย <laughs> คือเราตั้งใจแล้วกันผมเลยต้องคุยนะครับ ผมมีทุกซีรีส์ทุกแบบนะครับ เอส อาร์ เจ หก คูโบต้าแบบมีถังเก็บ ตัวนี้เครื่องยนต์แรงอยู่ สิบหก สิบเจ็ด แรงม้าดีเซล คูโบต้า เอส อาร์ เจ สอง คันนี้เครื่องยนต์ สิบ แรงม้า เอส อาร์ เจ สอง มี swing driver ให้กิฟกิฟสวยๆ สตาร์ทเริ่มต้น เก้าหมื่นแปดพัน บาท พร้อมสวิตสามสิบรายการจัดส่ง ตัวนี้ยิ่งสวยจัด เอส อาร์ เจ ห้า คันนี้ไม่น้อยมาก หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ คันนี้ก็ไม่น้อย หนึ่งร้อยกว่าชั่วโมงนะครับ ก็คือคูโบต้า อี อาร์ สองหนึ่ง อันนี้รีวิวเต็มไปแล้วนะ แล้วก็มีคูโบต้า Sky Road Aero ตัวนี้เป็น เอ อาร์ เอ อาร์ อะไรวะ สามหนึ่งเจ็ด เอ อาร์ สามหนึ่งเจ็ด เอ อาร์ สามหนึ่งเจ็ด นะ เอ อาร์ สามเจ็ด อยู่ไหนวะ นี่ เอ อาร์ สามหนึ่งเจ็ด นะครับ เอ อาร์ สามหนึ่งเจ็ด ไปจนรุ่นท็อปสุด ตอนนี้ในซีรีส์นี้ก็จะเป็นคูโบต้าไฟสองชั้น ตาสองชั้นนะครับ ใครไปทำที่เกาหลีมานี้นะครับ เป็น เอ อาร์ เอ็น สามหนึ่งเจ็ด สามตัวหน้าคือสามแถวนะ สามตัวหน้าคือสามแถวนะครับ ตัวเลขตัวหลังก็น่าจะเป็นสิบเจ็ดแรงม้าสามสูบ สามสูบสามแถวรถมีอุ้ม ถังเก็บอุ้มนะครับ ตัวนี้อุ้มได้อยู่สองร้อยห้าสิบ แต่ไม่น่าจะเกินประมาณสามร้อยกิโล ตัวกระทัดรัดหน้ากว้างเกี่ยวเร็วแท็กสวย แท็กสวยนะ เก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือถ่ายหล่อของเหลวให้ทั้งคัน เช็คระบบ เช็คระบบตัวโซ่ลำเลียง roller ทั้งหมดให้เรียบร้อยนะครับ นับไปหนึ่งคัน สองคัน สามคัน สี่คัน ห้าคัน หกคัน มีใครให้มากกว่านี้มากกว่าผมไหม กับการสต็อกให้กับลูกค้า เอส อาร์ เจ ยังไม่หมดยังมีอีกหนึ่งฝูง เดี๋ยวพาไปดู ตัวนี้เพิ่งมาลง เดี๋ยวไปดูอีกสี่คัน อีกสี่คันจะอยู่ตรงโซนนี้ เอส อาร์ เจ ห้า แบบอุ้มก็มีเห็นไหมครับ ราคา เอส อาร์ เจ ห้า สตาร์ทเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท จน หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่า มี เจ ห้า แบบอุ้มกับแบบรองกระสอบนะครับ เอส อาร์ เจ สาม สวยๆ ใสๆ ก็มาเอาคันนี้ไปเชียงใหม่แล้วนะฮะ เอส อาร์ เจ สาม คันนี้ไปเชียงใหม่แล้วมีจอง เอส อาร์ เจ สาม เหมือนกัน คันนี้ก็ยังสวยนะ เพิ่งลง เพิ่งประกอบ แต่ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะฮะ เป็น เอส อาร์ เจ สาม แบบอุ้มนะครับ ตัวนี้ สตาร์ทเริ่มต้น เอส อาร์ เจ สาม เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท เช่นเดียวกัน เอส อาร์ เจ สาม แบบรองกระสอบ สตาร์ทเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ แบบรองกระสอบ นี่ไงมาแล้วสวยๆ ราคานี้พร้อมสวิตสามสิบรายการ และพร้อมให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ กับ คูโบต้า เอส อาร์ เจ ที่เยอะที่สุดในประเทศจริงๆ ใครมีพร้อม อ่ะ ใครมีเมาผมมาขิงผมเลยดีกว่า ในผมขิงเลยนะ ทำไมผมถึงต้องพูดแบบนี้ เพราะผมตั้งใจที่จะดูแลทุกคน ที่ชอบรถตระกูลนี้นะครับ แล้วก็อยากได้รถใหม่ๆ สวยๆ จากประเทศญี่ปุ่น เป็นรถนำเข้าญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับ แท้ๆแบบใสๆ ไม่น้อยหน้าไม่ต้องมาขีดเขียนเลยเยอะแยะมากมายมากมายเพราะผมนำเข้าเปิดตู้เอง เปิดตู้เอง service เอง ซ่อมเอง ขายเอง ส่งเองอีกต่างหากนะครับผมนะ มาพูดเยอะไปแล้วนะครับ กับคลิปนี้สั้นๆ สามนาที นะครับ ใครอยากได้จับจองเบอร์โทร จดกันมาเลยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า แปด สอง ตองหนึ่ง รถสวย รถสวย รถพร้อมใช้ รถ service แล้ว บริการสอนถึงคุณถึงหน้าบ้าน การันตีเครื่องยนต์ให้ด้วยนะครับ ว่าญี่ปุ่นแท้แน่นอน มีรับประกันให้ด้วย โทรมา ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า แปด สอง หนึ่ง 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 ไอ ดี Line N O W P L I T หรือติดตามในเพจ ร้านนักบินอวกาศทุกช่องทาง ทุกโซเชียล search ดูได้เลย เจอแน่นอน ไปไปไป ไปจบด้วย หก คันนี้ต่างหากครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ให้ดูกันสวยๆ สวัสดี ผู้ชมทางช่องทางต่างๆ ให้ดูยั่วๆยั่วๆรถสวยมีน้อย รีบใช้สอยยังประหยัด มาเลยครับ สวัสดีครับ